เฮ้ยอย่าเข้าใกล้มากสงสาร หรือ ชนเลย
ข้าจะต้องเอาชนะให้ได้เจ้าค่ะ และข้างหน้าข้าเนี่ยเราจะชนเขาไหม
ใช่
ไม่เหลือ
มาเลย
ไปนะเจ้าค่ะไปเจ้าค่ะแม่ มา มา ข้าต้องชนะให้แก่เมืองข้ามา ว้าวว้าว รอจบรายการ ถึงยังไงก็จะทำเข้าเส้นชัยแล้วแม่เป็นสิ่งที่คุณจะไม่เล่นเด็ดขาด เจ็บขาหนีบมากค่ะ
พักพักพักก่อนนะ
และทีนี้อย่างพี่โจ้เนี่ยถือว่าอยู่วงการบันเทิงแต่มาดามเดียนะเขาเป็นนักการเมืองมาเจอกันรู้จักกันได้ยังไงคะถึงมาประสานงานกันและจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
อันดับแรกเลยผมรู้จักกับวันวันนะครับ
อ๋อสสวัน
สสวันนะครับผมเป็นลูกศิษย์สสวันอีกทีหนึ่ง เรียนโรงเรียนคอร์สเขามา
ค่ะ
ก็พอคิดได้ว่าถ้าจะต้องจัดการเล่นสเก็ตไปบนถนน ตามถนนหนทางในเกาะรัตนโกสินทร์เราน่าจะต้องติดต่อใครสักคนที่รู้จักกับผู้ใหญ่ทางรัฐ
ค่ะ
ทางราชการ ซึ่งคนแรกก็เลยนึกถึงน้องวันวัน น้องวันวันก็เลยแนะนำให้รู้จักน้องเดียก็เลยทำงานร่วมกันมาจนเกิดงานนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ คุณเดียพอมีคนติดพี่โจติดต่อไปว่าจะจัดกิจกรรมแบบนี้พอเราฟังตอนแรกแล้วทำไมถึงสนใจแล้วสุดท้ายกลายเป็นงานในวันนี้อะคะ
ก็เดียก็คิดว่ามันตอนแรกที่ได้คุยกับพี่โจค่ะมันก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆอะค่ะที่จะทำให้กีฬาที่มันเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วพอมันมาใส่เรื่องของความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ในการที่มาเล่นในบรรยากาศกรุงเก่า แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการที่เราไม่ได้ไปเล่นธรรมดา แต่ว่าใส่ชุดไทยไปเล่น มันเห็นถึงถ้าพูดง่ายๆคือ mix culture ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอากิจกรรมของคนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นเทรนด์ฮอตฮิตอยู่ตอนนี้แล้วก็มาผสมกับเรื่องของกลิ่นอายวัฒนธรรมไทย แล้ววันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทุกคนก็คือระเบิดความเป็นตัวเองออกมาเต็มที่ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะ create ออกมาเป็นทั้งมีนทั้งนางในวรรณคดี มีทั้งชาวหมู่บ้านบางระจันนะคะแล้วก็คือมีหลากหลายมากๆเลยวันนี้เดี๋ยวว่าทุกคนได้ออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ได้มาใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ก็คือเซิร์ฟสเก็ตเองเนี่ยมันก็คือเป็นการออกกำลังกาย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือทุกคนได้มาใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองอะค่ะเราได้เดี๋ยวว่ามันได้ซึมซับทั้งบรรยากาศในเรื่องของความเป็นไทยด้วยค่ะ
ค่ะคุณวันล่ะคะพอพี่โจประสานมาแล้วทำไมถึงคิดว่าต้องเป็นคุณเดียเท่านั้น
ค่ะตอนแรกเขาเริ่มจากพี่โจมาเล่าให้ฟังว่าพี่โจชอบเล่นสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตอันนี้มาก แล้วก็ งานจัดที่ภูเก็ตปิดถนนกันพี่โจก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะมาปิดที่กรุงเทพเอาจริงแว็บแรกก็บอกพี่โจว่าเฮ้ยพี่โจปิดถนนกรุงเทพมันเรื่องใหญ่มากนะเดี๋ยวประชาชนต้องว่าแน่เลยอะแต่คิดไปคิดมาพอดูแล้วแบบเหมือนมีคนให้ความสนใจเยอะมากๆแล้วก็เหมือนคนก็เริ่มออกมาเล่นกันเยอะมากค่ะก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังเล่าให้มาดามเดียฟังนะคะว่าเดียพี่โจเนี่ยโจอี้บอยเขาอยากจะจัดสเก็ตแล้วเดียเนี่ยเป็นคนที่เหมือนชอบเล่นกีฬาโลดโผนอยู่แล้วเดียก็เลยบอกอุ้ยเดียสนใจแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดียเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเดียไปฝึกก่อนนะคะเดียก็มีความมุ่งมั่นพยายามมากฝึกไปไม่เท่าไหร่ก็เก่งเป็นลูกศิษย์พี่โจที่ดีนะคะแล้วก็เลยเป็นที่มาของการประสานร่วมกันจนเกิดงานในวันนี้ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีมากที่ทุกคนมากันแบบมากมายแล้วก็ให้ความร่วมมือในการใส่ชุดไทยที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยผสมผสานกับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้อย่างดีมองไปก็ชื่นใจมากๆค่ะ
ค่ะทีนี้เรามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะมากพี่โจตั้ง 300 กว่าคน
ครับ ครับผม
เรื่องของการแบ่งกลุ่มเรื่องของการปลอดภัยการ safety ตัวเองนี่มีกฎกติกายังไงบ้างคะ
ก็จาก300คนเราจะแบ่ง เป็น6กลุ่มนะครับกลุ่มละ50คน เพื่อที่จะให้ ดูแลกันตัวเองทั่วถึงหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเราตลอดทางตลอดขบวนก็สามารถดูแลน้องๆและผู้ร่วมงานได้อย่างทั่วถึงเช่นกัน
และเดี๋ยวเราก็จะมีการแบ่งกลุ่มกันแต่ละกลุ่มจะมีหัวหน้าทีมแล้วก็
ใช่ แต่ละกลุ่มก็จะมีหัวหน้าทีม
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะฝากชาวบ้านบางปะกงนะฮะ
บางระจันค่ะ
ช่วยหาหน่อยหาหัวหน้ากลุ่มให้เฮียหน่อย6กลุ่ม หาแบบว่า แม่ทัพนายกองที่มีฝีไม้ลายมือนะฮะ ฝากดูน้องๆด้วย6กลุ่มด้วยกันโอเค
ค่ะและงานวันนี้นะคะเรายังได้รับ การสนับสนุนจากบรรดาผู้สนับสนุนที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยตอนนี้ก็ยืนอยู่บนเวทีของเรานะคะมีทั้งคุณต้นหอมศกุนตลาอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของ DR Drink ใช่ไหมคะแล้วก็มีโดมิโนพิซซ่านะคะวันนี้อย่าลืมนะคะไถสเก็ตกันจนครบแล้วกลับมาที่เส้นชัยเพราะเราจะมี
มีบุฟเฟ่ใช่ไหม
ใช่โอ้โห
กินไม่อั้นครับผม
กินไม่อั้นพอเพียงพอเขาจัดมาแบบเอามาทั้งหมดมีเท่าไหร่เอามาที่นี่หมดเลยนะคะวันนี้ค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของร้านอาหารไก่ทอดเดชานะคะมี JP ประกันภัยจำกัดมหาชนมีบริษัทเจเล่บิวตี้นะคะผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะริดีอาดิงวิตามินวอเตอร์นะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของเราในการจัดงานในวันนี้และที่สำคัญค่ะงานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีในส่วนของพี่โจอี้บอยซึ่งก็มาในนามเพจล้มไม่เลิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะทำไมถึงล้มแล้วไม่เลิกอะ
ก็เพราะว่าถ้าใจมันยังรักมันก็ล้มไปเรื่อยๆนะฮะลุกขึ้นมาได้ ถึงแม้มันจะล้มไม่เลิกนะครับผม ขอเสียงล้มไม่เลิกสักหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
คือทุกคนที่มาเนี่ยก็คือมาเป็นน้องๆที่อยู่ในเพจ นะครับก็เลยเชิญน้องๆมากันนะครับผม
นอกจากนี้ยังมีมาดามเดียนะคะวัฒนยาวงโอภาสีคุณวันนะคะพาดาวรกานนท์นะคะแบรนด์สเก็ตทุกยี่ห้อเลยที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะมีเออร์เฟสนะคะสปริงนิวส์แล้วก็อควาคอร์ปอเรชั่นนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ตำรวจทุกๆนายเลย4สน.ด้วยกันที่วันนี้มาอำนวยความสะดวกนะคะสี่สน.มีสน.สำราญราชนะคะชนะสงครามสน.นางเลิงแล้วก็สน.พระพาชัยหนึ่ง
โอ้โห เราไปกันถึง4 สน.เลยนะครับ
4 สน.อำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางที่พวก
สุดยอด
ค่ะหลังจากนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมด้วยเราจะเริ่มการเปิดงานอย่างเป็นทางการยกเวทีให้พี่โจ้เลยค่ะดำเนินการเลยนะคะแบ่งกลุ่มยังไงใครอยู่ไหนยังไง
ครับผม โอเค โอเคนะครับผมสำหรับกลุ่มแรกที่กำลังจะเดินทางออกไปนะฮะ นำโดยชาวบ้านบางประกงนะฮะ ตอนนี้ คือเฮียอยากให้หาหัวหมู่นะครับคนที่ น่าจะมีประสบการณ์การเล่นที่เยอะแล้ว
ขออภัยพี่โจ้
มอไซค์คันนี้ ขอบคุณครับ พี่ตำรวจด้วยไหม <laughs> แต่ข้างหน้านั่นก็วุ่นวือข้างหน้าก็วุ่นวือกันเยอะอยู่เด้อ แต่เราไม่ได้ไปถ่ายเลยอ่ะเอาเขาถ่ายกัน
เดินทางออกไปวิ่งกันเดียว
ของที่ดีแข็งแรงแล้ว
หัวหมู่ที่สอง กลุ่มนี้ได้เปรียบนะครับมีพี่โฟร์ไปกับเราด้วย
อ๋อที่50แล้วเหรอ
เราจะรอเข้าผ่านไปแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ้าวล่วงแล้ว
ขอบคุณ โอเค กลุ่มที่3ใครเป็นหัวหมู่ในกลุ่มที่3กลุ่มที่3สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ พี่กิตนะครับพี่กิตจะเป็นหัวหมู่กลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่3ยกมือหน่อยฮะกลุ่มที่3เลื่อนหน้าขึ้นมาเลยนะครับกลุ่มที่3กลุ่ม4มีพี่ๆน้องๆจาก ABC นะครับผมมาแล้ว
เอาเรื่องสเก็ต
เอาละครับที่เหลืออยู่ตรงไหนที่เหลือชูมือขึ้นมาหน่อยครับนักสเก็ตที่เหลือ
สเก็ตอยู่นู่น สเก็ตอยู่นู่น แล้วเล่นไปแล้วด้วย ใหม่อะ ทำซ้ำเหรอเล่นซ้ำเล่นไปแล้วด้วยโทษ โอ้ยอย่างนี้มันจะได้ดูดีกว่า เล็มริโคล็อกอะไม่ได้หรอ
โอเคขอบคุณครับพี่
มึงยังอยู่กันใช่ปะยังอยู่กันนี้ใช่ปะ
ผมมาพี่ ย้ายมาทูแล้วพี่
อ๋อกูว่าไอตอนอะ
วัน
อ๋อ
ตายคู่เหมือนกันพี่
ตายคู่
ไปพร้อมกัน
จ้า ถือกล่องโชว์ถือกล่องโชว์อะไรมาคะ ไก่ทอดมาไก่ทอดเดชา โอเคค่ะ
จะทำยังไงอะกดไลค์นี่ไม่ได้ตามข่าวเลยเหรอนอกจากหนักใจดี แล้วนะต่อตัวยาวๆ
เอาขาเล็กก่อนก็ได้ครับ
เลย
เหมือนเดิมใช่ไหมเลือกได้ทุกหน้าทั้งหมดนะ